4-2 ไม่ได้ห่าง เพราะฉะนั้นไฟนี้คุยอะไรไปก็ขอให้จัดการด้วย ก็เอาตีนอุดปากมันอะตีแม่งให้รู้ว่าใครคือของจริงเว้ยไอ้เหี้ยใจดังสู้ไม่สู้
ยกแม่เสี่ยวเหี้ยไอ้เหี้ยชนบทไอ้เหี้ยจนเอ้ย
เชี่ยโง่ไอ้ควายมึงไม่ไหวแล้วเชี่ยโง่ไหว
ดูเพื่อนด้วยไม่ไหวคุยอะไรไม่ไหวคุยอะไรดิเหี้ยเป็นคุยอะไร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 เสี่ยวเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรมาดิ
ตัวโง่เลยเหี้ยเสี่ยวมีปัญญาเหี้ยอะไรป้ายตัดกู
มันเอากูมันเอากู
มันจำเป็นต้องอดทนกันไปอีกสักแค่ไหนจะกี่คน มันก็เอาแต่รุมแต่ยำทำกันจนช้ำปางตายทำได้ไม่ได้
คุยช่วยลุงมาช่วยลุงยัดดิมาช่วยลุงยัดดิโอ้ยยิงโง่ยิงโง่เพื่อนนี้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 
คุยอะไรเด็กเหี้ยแล้วเป็นคุยอะไร
ไอ้เหี้ย
เป็นคุยอะไรเด็กเหี้ยตายดิควายกา คุยอะไรเสี่ยวตีเพื่อนไอ้ควายไอ้เหี้ยกากคู่เลยพวกมึงอะ กากคู่เลยกากคู่เลย ลงนอกมาดิ ไปเลยไปเลยไปเลย คุยควายกากคู่เด็ก
ก็ลองดู มีปัญญาก็เอาเลย
เหี้ยเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรคุยอะไรฟอร์มคุยอะไร แอคทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย แก๊งก็กากไปกับตีเลยมัน คุยกากเหี้ยล้มกลับมาเล่นกลางกลับมาเล่นกลางตัวเผากลับมาเล่นเผา กลับมาเล่นตัวเผากลับมาเล่นตัวเผา
เพื่อนนี่เอาตัวมันออกด้วยเอาตัวมันออกด้วยไอ้นางเอาตัวมันออกด้วยคุยตอนมันไม่ไหวแล้วควาย ควายยังตอนเถียงเงียบดิควาย
ฟอร์มเหี้ยเด็กเหี้ย
โดนยิงโดนยิงมาปืนยิงอยู่ไหม
ฟอร์มเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย ตายไหมตายไหมอะไรเป็นเหี้ยอะไร ตายไปไหน
ตายไปโง่ตายไปโง่
ควายฟอร์มยังกากเล่นก็ไม่เป็นไอ้เหี้ย ไอ้ปืนปืนปืนหมดดิหมดดิมาส่งไปดิ
อยากจะหลุดนะมันลงไปกลางเยอะ
ยำดีเก่าเนี่ยยำดีเก่าเนี่ยยำดียำดี
เหี้ยควายดอกเหี้ยเหี้ยเป็นคุยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงก็ทุเรศไอ้สัตว์กูตีลูกหน้าให้ด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวต้องไปดูเนี่ย
ข้างร้าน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  ทำไมอะมึงเถียงมึงดักทำไมอะเถียงมึงเงียบทำไมอะไอ้โง่
ควายฟอร์มคุยเลย
คุย
เอาง่ายๆเลยเว้ยสัตว์กูตายหลายรอบเว้ยไอ้ตายรอบเดียวเว้ยเหี้ยมึงไปไหนวะไอ้ควายไอ้เหี้ย
กูมาจีบีใช้ไม่ได้เนี่ย
ไอ้น้องถึงเวลาเองแล้วว่ะน้อง เหลืองไอ้เหลือง ปากมึงดีแกโดนเด็ก
ดีเลยไอ้สัตว์ไอ้เด็ก
ตายเพราะปากมึงรู้ป่ะ
คุยเด็กเหี้ย ฟอร์มคุยเลยสัตว์ ดูสภาพมึงเด้เหี้ยเอ๋ยแล้วเพื่อนมาช่วยสักคนไหมตายเหี้ย
ตำรวจแม่งก็ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเว้ยเขาเพิ่งเห็นตอนเนี้ยไอ้น้อง
ที่เบิร์ดที่เบิร์ดของผมไปแล้ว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  หน่อยดิ
ใหญ่อะในเมืองอะออกไปหมดเลย
ไอ้กูก็ซ่อมไอ้
เอาซ่อมกูอะไรไอ้
เป็นที่อะไรแล้วเป็นที่อะไรตายยังตายยังตายยัง
อ๋อแล้วเพื่อนตายแล้วไอ้เหี้ยกูตายเพื่อนตายแล้ว
ตายยังไง
ไอ้เว้ยไอ้เว้ย
เบอร์เบอร์เลยมึงเบอร์เลยมึง
ไอ้เว้ยมึงเอาเว้ยไอ้เว้ยกูไอ้เว้ยไอ้มึงไม่เอาเว้ยไอ้ปากมึงเอาเว้ย
แค่ไหนจะกี่คน มันก็เอาแต่รุมแต่ยำทำกันจนช้ำปากตายทำได้ไม่ได้ดิกันหนักหนา ทำไมยังเหยียบซ้ำคอยทำร้าย รังแกกันอย่างนั้นสนุกนัก มันก็จะอดทนคนพันแน่ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามาถ้าคิดว่าแน่ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาไว้ตาย
ไม่ไหวกันกินไม่ไหวกันกินไม่ไหวกันกิน
มาเสิร์ฟบ้านมึงเนี่ยฟรีจัดเลยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกันกินไม่ไหวกันกินไม่ไหว
ตายอีกเลยมีเพื่อนตาย
อีกแล้ว ไอ้เหี้ยกระจอก
เราเต้นได้ฟังหน่อย
ชุบไปชุบไปชุบไป
กากีนังไม่ไหวเลย
เหี้ยอะไรมึงไอ้กา
ไม่ไหวอะไรมึงเหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยกากีนังหรือกระจอกเลยไอ้สัตว์
กระจอกไม่ไรสัตว์
เอากูหลับ
กระจอกไม่ไรสัตว์
เนี่ยโฮลิตอนตัวมโนตัวโง่เลยควาย
กระจอกไม่ไรควาย
ไหว ไหวปะเนี่ย ตายแล้วไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ควายไอ้ตัวกากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวโง่ตัวกากไอ้ควายเล่นอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยตัวกากตัวโง่เสียหายโดน
โอ้ยเหี้ยมาดับหมดแล้วไอ้พวกจนไอ้เหี้ย
ควายอย่าง
ยี่เสี่ยวไอ้สัตว์
คุยเป็นคุยอะไรแจ๊คเป็นคุย
คุยอะไรจะตาย
คุยอะไรเหี้ยไอ้ควาย
เฮ้ยใจเย็นๆ
อีควายเสียงเริ่ม
รอทำไปกูรอคอนเล่นกูคอนเล่น
ตะกินังไปไม่ไหวตะกินังไปไม่ไหวอะไร
ควายเฮียกากไอ้เฮียจน
ตายควายตี
ความคุยเด็ก
ควาย บนคุยเฮียกระจอกไอ้เฮีย
ไอ้เฮียเนี่ยมึงฟังกูนะเสียงมึงเนี่ยเหมือนแบบพวกชนบทเหมือนแบบพวกแบบ
บุฟเฟ่อะ
อุ้ยพูดไปพี่พูดไปอุ้ย
เหมือนแบบมึงรู้ว่าเสียงมึงเนี่ยเสียงคนในกรุงอะแต่เสียงพวกมึงเสียงพวกชนบทอะเหมือนแบบคนไม่พัฒนา
อุ้ยอย่าไปจี้ปมมันเยอะเดี๋ยวมันร้อง
ไอ้เหี้ยบ้านนอกไอ้เหี้ยชนบทบ้านมึงเลี้ยงควายปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงฟังกูนะ
มาลงนี้มาลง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 
มาลงหน่อยพี่มาลงหน่อย
รวมก่อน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 
มารวมก่อนมารวมก่อนรวมก่อน
มันบุกมาบ้านเรามันบุกมาบ้านเรา
ไอ้กูตอนไอ้ควายไฟก็กากโอริซอนไฟก็กาก
ตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตายเยอะตายเยอะออกไปหน่อยตรงนี้ออกไปหน่อยออกไป ตายเยอะจัด ตายอีกไอ้สัตว์ โอ้ตายเยอะจัดเลยตายเยอะจัดเลยเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
โอ้ยอย่างควายเลยอีโบเพื่อนไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนเอตันเอาเพื่อน
หลังบ้านมันหลังบ้านมัน หลังบ้านมันหลังบ้านมัน
ดึงศพออกเยอะๆดึงศพออกเยอะๆเอาออกได้หมดเลยโอ้พี่หลังบ้านมันหลังบ้านมันมาเอาศพหน่อยพี่มาศพหน่อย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 
หลังบ้านหลังบ้านมาเคลียร์หน่อย
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
หลังบ้านมาหน่อย
เฮ้ยได้อยู่
กลับมากลางไฟนะกลับมากลางไฟหน่อย
ไฟกับกลางไฟกลางไฟไหว
ไหวไหวไหวคืน
ไหวเลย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 คือเลย
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
เกียร์หน่อยเกียร์หน่อยใครตายเข้ามาหน่อย
เกียร์หมาตับเกียร์หมา
มันตายเหี้ย
โจไปเล่นโจไปเล่นปอเองโจ
รถมัน
เฮ้ยกลางไฟได้นะ
จากอีโวด้านขวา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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตายไอ้เด็กที่กลับไป
โอ้เกิดมาฟรีจัดไอ้สัตว์
เว้ยกากจัดเลย
มาดิมาดิ
รถกูรถกูรถมันหลุดรถมันหลุด
ไปเลยไปเลย
โอ้เพื่อนหลังบ้าน
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่จบท่าหรอพี่ จังหวะเหิน เดิน 5 3 3 1 5พี่
เฮียกับผมเออแล้วนะเฮีย
ยังเหมือนทาง
มึงไม่รู้นะเว้ย
อยากจะตบหน้ามึงจริงเลย
มึงฟังกูนะเว้ยไม่สดอย่าเสี่ยงเว้ยทางเบี่ยงมันเยอะไอ้น้อง
ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
สวย
ลองล่างลองล่างกำลังไหลลงมากำลังไหล
บอกว่าตาคุณบอด
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอด ผมจะเดินข้ามถนนมาได้ยังไง ถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเก๋งรถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
นี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
รถกูเอ็มตกน้ำตรงกะลาคาสิโน
รถกูตกน้ำตกกันเหรอครับนี่